สุขสบายดี FC ทุกท่านทุกคน ตอนนี้ปาลีกำลังย่อปากกะโอ้ยขี้เดียดเด้แต่งโตสบายรุ่น <laughs> ส่งข่าวขาดอีก โอ้ย แซวปาลีแซวปาลี
มันนักมันหัวหาง นี่มาเสียตัวหมอ
แต่งตัววัยรุ่นผัวจังมะผัวผัดไปบล็อกเพจเจ้าของ บล็อกเพจอันโทรหาเมียบ่ได้ โทรมาหาสาวแพงมึงเปิดเพจให้กูแหน่โทรหาเมียก็บ่ได้ สิเปิดจึงได้เจ้าของบล็อกเอง
บ่จักบ่แล้วไปบอก
<laughs> ฮะเราบ่จัก
คนไปมั่วเด้
เออ
คนบ่จักคนไป
จังมาอึกกระทึกอยู่
ยิ้มหวานก่อนหมู่
ตอนนี้กินข้าวสามัคคีมาเด้อพี่น้อง แม่ใหญ่เขียว เอิ้นพี่น้องกินข้าว ใหญ่เขียวใหญ่เรียบใหญ่อูน ใหญ่ลาย
กันเด้อพี่น้องเด้อทุกคน
มากินข้าวนำกันเด้อสามัคคีอบอุ่น
บ่ใส่บ่อ้าวเศษอาหาร เด้ใส่น้ำกันเฮาน่ะ
แม่ใหญ่เขียวเราว่า ขอนั่งตามอัธยาศัยเราว่า เพราะว่าอยู่ในเฮือนเด้อันนี้
มีพัฒนากินโคตร มาแบบข้าวพี่น้องเลย
มีความสุขในการกินเรา
เล่นแบ่งเอาไหม แบ่งเอาไหนอ่ะ
ตักเอาไหมมันน้อยเลยนี่กะ มัน
จะฟังอาการก่อน ทับไก่บ่เนาะ พอมานี่ร้านนั้น หากระเซ้า ก็อยู่ห้องหมอบ่ได้บ่สลบ ท่านอยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่
แม่เจ้าคือนั่งในนั่นน่ะ <laughs> เจ้าก็นั่งคือแม่ใหญ่เขียวโลด คัตมาดบ่เป็น อ้าวคุณแม่
เอา
แม่ใหญ่เรียบแม่ใหญ่อุ่นแม่ใหญ่ เขียว เราอะ เอาเต็มที่เราอะมื้อนี้ <laughs> เบิ่งพาเบิ่งอาหารเนาะ อาหารการกินมีลาบเป็ด
เฮาน่ะปลา
ปิ้งหม
ตายน่ะกินบู่จักเลยเลย ได้รสชาติเลย
แล้วก็ต้มไก่ ต้มไก่หรือต้มเป็ดน่ะ
เป็นหวัดนางๆเลย เป็นโควิดนั่น
มีเนื้อนำเด้อ
ลูกเป็นโควิดยังมา
กับข้าวหลายอย่าง
พาสรุปลงเตียง
นี่ตัวเองบ่เป็นโควิดก็หาเว้า
เขาก็ไม่เท่าเซยอยู่บริสุทธิ์ใจ
หาเว้า
อยากบ่จักอยากเข้าบ่จักเศร้า
เอาอีกแล้
ปีนคักแต่ได้เลย
ว พ่น
คักบ่ได้สนใจเนี่ยแม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าเป็นอย่างไรลูก ตายแล้วเพิ่นน่ะ เจ็บในเลือดเต็มเลย
ไม่ยังเลือดใครเป็นยัง
ไดมอนด์
หลานชายหัวปักกระเทียมลงเตียงพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าก็เซยอยู่ นั่งเบิ่งมัน
มันดื้อมันดื้อแฮะ
ไดมอนด์
ให้มันเจ็บนั่นน่ะคือมันสิหลา
มันจะหลาบบ่
บ่ลาบคือเก่า
ผู้ใหญ่ก่อนพ่อก่อน
เก้าขนาดไป
ผู้นี้ตามล้างกันพ่อตามล้างอยู่ดอกแม่แพ้
บ่มีลาบน้องไดมอนด์
มากินข้าวกันมา
จักไปทางใดแหละ
มากินข้าว
บ่ป้า อยู่ไสแหละเดียวนี่ฮะอยู่ไส
ให้เพิ่นนั่นแล้วพ่อเฒ่าพ่อเฒ่ากับบ่นั่ง
อะ <laughs> ล่มเดียวนี่บ่เดียวนี่ เออวัน เยอะ <laughs> โอ้ยเอาลัดชายดื้อ <laughs> น้องไดมอนด์ ไปเล่นอันโหลดน้องเล่นโหลดอัน เล่นโหลดน้องบอส บัดน้องมาเล่นนะอย่าห่วงตี้ว่าของโต
พี่น้องเอ้ยกินข้าวสามัคคีเด้อ แซ่บๆน้ำกันเด้อ
มามาพี่น้องกินนำกัน
อันนี้กะ
<laughs> พ่อเอาหัวละป่าเลย หาตีผู้นั้นหาตีผู้นี้ป่ะ <laughs> บีดเอาบ่ถอย
อันนี้กิน
เกิดมาเลี้ยงลูกหลานมันเป็นแบบติ
มาป้าเมาก็สิกินข้าวแล้วเนาะบัดนี้ กินข้าวสามัคคี
ป้าเมามาแต่ถ่าย
แม่นเก็บภาพไว้
ทางนี้ สิกินเบิดก่อนแล้วได้
เก็บภาพไว้เบิ่ง ก่อนเจ้าภาพก็ยังเสร็จตวาดตวาดอยู่บ่กินข้าวบ่น้อ ป้าน้อย บ่กินข้าวบ่
เป็นความเป็นหนักความสะอาดต้องเฮ็ดก่อน
เออ ป้าน้อยเอิ้นป้าน้อยนี่เป็นลูกสาวหลาพี่น้อง ลูกสาวหลาหมู่อยู่นำแม่ใหญ่
เป็นตะปูเบื่อเขาเลย
แม่น้องนา
เซกอนสารวัตรมาเว
อ่ หมออุ้มบอก
กินข้าวก็อิ่มนำสำราญ แล้วเหียบห้อย เก็บช่วยกันเก็บช่วยกัน กินข้าวอิ่มแล้วเหียบห้อยเก็บซอยกัน โอ้ย <laughs> โอ้ย มาด้านหลัง ป้าโทงานสร้างตัวนี่ เบิกล่างจาน
งานใดก็เห็นอยู่นี่นะ ตักลากตักลาก งานใดก็บ่พลาดเด้อล่ะ ยืมเมีย เรา แต่ว่า ยืมเมียแล้วหมักลาบสวยนะ บาทบุญบาทเท่าเลยไปเจอเรา
เนาะ แมน
เท่าเลยจังไม่ได้เบิ่งเขาพอดเบิ่งเขาใจ ไว้บุญยามได้ก็อยากกันอยู่ในวัด บุญวางกันกายนี่ก็ได้ก็แล้วคนไทยมัน กับป่า
ชมบรรยากาศ ชมด้านหลังเนาะด้านหลังก็เป็นซอยที่ป้าเมาย่าง หลัดเข้าไปหาห้องการสี่แยก สี่แยกห้องการ อันนี้เป็นด้านหลังบ้าน
โอ้ยตุ๊กกัน
ว่าเบิดมือเท่าคำว่านี่ก็ได้ มากูสิเข่าไปมึงออกมาค่ะ มึงออกมากูสิเข่า
ล้างถ้วยล้างจาน ซอยกันเนาะ แล้วก็ป้าเมาก็ออกมาละจะเมื่อ แม่เคี้ยวยังนั่งโอะนั่งลมกันอยู่ นั่งโอะนั่งลมกับป้าโยด ห้องเธอนั่นแหละ น้าบ่าวเอิ้น น้าบ่าวเอิ้น น้าบ่าวเลี้ยง เออมานั่งเล่นน้ำป้าซะก่อน ป้าดอกไม้ป้า ดอกไม้ป้าเม เอ้ามีทั้งต้นมะขูดมีทั้งดอกไม้ ของป้าแม่เม่นี่ โอ้ยกกกระถินคือบ่อยากงามเนาะนี่ เพิ่งสิให้สาวแพงตอนก่อน ตอนให้มันป่งใหม่ นี่มันเหี่ยวเลย เดี๋ยวคันลมมาแห้งๆถึงหลังคาป่าได้ กกกระถินสาวแพง โอ้เพิ่นได้พกอัน <laughs> เพิ่นได้ ต้นมันพักกลุ่มมาปลูกอีก ห่มงามงามได้นี่นะ ห่มงามงามได้พักกลุ่มนี่ อ้าวเพิ่นตัดออกเบิดซ้ำพ่อจังแป้น สะพ่อมันคือโล่งๆว่ะ กกเดียนไม้มันเถาแล้วเพิ่นตัดเบิดเลย แป้นเอิดเติดเคยเถาเห็ดแล้ว เท่าแพงเด้ นิว เออ มาสิพามา โอ้ย คลิปนี้ป้าเมาจะพาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ได้ทำคลิปอีกต่อไป <laughs> ลุงสิเมื่ออะไรสมบอ
เป็นอาจารย์
เออ สิเอาติบขาวเอากระตามือไว้ซะก่อน สิจบคลิปไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ่ายคลิปให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สบายดี